วันอาทิตย์จิตแจ่มใส สวัสดีคนวันอาทิตย์พบกับส้มมะพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ พูดกันตรงๆ พูดกันดีๆ อะไรดีก็ว่าดี อะไรไม่ดีก็ต้องเตือน กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดหัวใจ กดดาวให้ด้วย ชื่อเสียงและความสำเร็จ จุดเปลี่ยน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการเริ่มต้น และเป็นสัปดาห์แห่งจุดเปลี่ยน ใครจะเปลี่ยนงานย้ายงานเปลี่ยนยาวๆ เปลี่ยนงานรอบนี้ไม่ต้องมีอะไรย้ายอีกแล้ว เพราะอยู่ยาวๆจนเกษียณได้เลย สี่ไม้เท้าคือความสำเร็จความเจริญก้าวหน้า ลงหลักปักฐานมั่นคง ใครจะลงทุนเริ่มต้นได้เลย ลงมือได้เลย การลงทุนมีผลกำไรได้แบบฟลุกๆไม่คาดฝันมันมีโอกาสประสบความสำเร็จ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเอง มีวุฒิความเป็นผู้นำ คนวันอาทิตย์เนี่ยหมายเลขหนึ่งมีความเป็น number one แล้วก็มีความเป็นผู้นำอยู่แล้ว กล้าคิดกล้าตัดสินใจลุยได้เลยที่เหลือไม่มีอะไร สิ่งสำคัญที่อาจารย์จะเตือนคนวันอาทิตย์เรื่องเดียว อย่าอวดดี ฟังปากอาจารย์นะ อย่าอวดดี เรื่องบางเรื่องชอบดื้อ เพราะว่าคุณเป็นเบอร์หนึ่งไง เบอร์หนึ่งแพ้ไม่ได้ ยอมไม่เป็น ทัศนคติอีโก้อะไรต่างๆสูงมาก ไม่ยอม อะไรเงี้ย อวดดื้อถือดี บางทีระวังจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ ทำอะไรเกินตัวเกินกำลังระวังเดือดร้อนเสียหาย จำไว้เลย เตือนแล้วด้วยรักจากอาจารย์ส้มมะนะ ใครอยากรวยอยากประสบความสำเร็จจุดเริ่มต้นมาละ องค์ประถมบูชาสมเด็จพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จดลบันดาลความสำเร็จทุกเรื่อง ย้ำทุกเรื่อง องค์ละ 199 มีแบบจี้ห้อยคอได้กับแบบเหรียญแบบตลับ 199 ค่าส่ง 40 ไม่มีเก็บปลายทาง ย้ำดูปากนะคะ ไม่มีเก็บปลายทางค่ะ 239 เนี่ยรวมส่งจัดส่งทั่วประเทศไทยค่ะ องค์ประถมบูชาจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ ใครอยากแต่งงานยกมือขึ้น ใครอยากแต่งงานยกมือขึ้น คนที่คบกันมาเป็นระยะเวลานาน ความรักมั่นคง บางคนมีโอกาสได้แต่งงานลั่นระฆังประตูวิวาห์ใครทำอะไรไม่สำเร็จอาจจะมีเกณฑ์สำเร็จสมหวังข่าวดีในระยะเวลานี้ ความรักเตือนอย่างหนึ่งสำหรับคนมีคู่ อย่าสู่รู้หรืออย่าสอดรู้สอดเห็น มันจะเป็นทุกข์ ปิดหูข้างหนึ่งปิดตาข้างหนึ่ง อย่าอยากรู้อยากเห็นเป็นทุกคนจำคำอาจารย์ไว้เลย เรื่องบางเรื่องไม่จำเป็นต้องรู้ เพราะรู้แล้วไม่สบายใจ ส่วนคนที่โสดสบายสบาย อยากจะเปิดใจเปิดใจได้เลย อยากจะคบใครคบได้เลย ยกเว้นเด็ก อย่าคบคนที่อายุน้อยกว่าจะเป็นปัญหาคบเด็กสร้างบ้านวุ่นวาย โชคลาภบ้านเลขที่และเลขที่บ้านเลข4เป็นเลขมงคลบ้านคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับคนวันอาทิตย์ดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านให้ดีอะไรชำรุดแตกหักสูญหายทิ้งได้ทิ้งซ่อมได้ซ่อมเงินดีไม่มีอะไรต้องกังวลเจ้าที่เจ้าทางเมตตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเมตตาบ้านเลขที่ให้โชคให้ลาภลงทุนมีความเสี่ยงแต่มีโอกาสได้เงินก้อนการเสี่ยงโชคมีความเสี่ยงแต่ก็มีโอกาสถูกหวยเฉลิมฉลองเฉลิมฉลอง เรื่องของการเงิน เตือนอย่าใช้เงินเกินตัวอย่าใจใหญ่อย่าใจป้ำมันจะเจ็บตัวหนักอย่างอื่นบริหารจัดการดีๆแล้วไม่มีปัญหาอะไรปวดหลังปวดเอวเล็กน้อยไม่ร้ายแรงของมีคมระวังให้มากทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าที่เจ้าทางบ้านจะถวายสังฆทานจะทำอะไรก็ได้อุทิศให้เจ้าที่เจ้าทางบ้านใครอยากได้พระพิฆเนศทักมา199บวกค่าส่ง40 บาทส่วนใครจะดูดวงส่วนตัวก็ทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์นะคะสวัสดีค่ะ